มามามาอนุมาน เอาเลย มาได้มาได้มาได้
เชิญอาจารย์ทุกท่านเลยค่ะ
ชาวจีน ชาวจีนมาครับด้วย
ใจมากๆค่ะเพราะว่ามันเป็นแมตช์ใหญ่แมตช์แรกที่ได้ลงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ต้องขอบคุณพวกกำลังใจพี่น้องชาวบ้านแล้วก็รุ่นพี่ในทีมที่คอย support ตลอดค่ะ
เป็นการแข่งขันครั้งแรก
เป็นการแข่งขันรายการใหญ่ครั้งแรกค่ะที่ลง ค่ะ
แล้วเรา เล่นกีฬามากี่ปีแล้วครับ
เล่น เล่นในนามทีมชาติตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่ค่ะ
มีมีอะไรจะฝากพี่น้องประชาชนไทย
ก็ต้องขอขอบคุณค่ะที่คอยเชียร์ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ
ให้ฝากถึง ประชาชนชาวไทยแล้วก็ของจังหวัดตรังด้วย
ก็ต้องขอบคุณชาวตรังมากค่ะที่ถ้าก็มีวันนี้ได้ก็เพราะ คนคอยให้กำลังใจ ค่ะ
นักกีฬาเหรียญเงิน เอเชียนเกมนะครับสุกานดาเพชรรักษาซึ่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิเขตตรังนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิเขตตรังนะครับให้การสนับสนุนและส่งเสริมนักกีฬาโดยเฉพาะกรีฑามาตลอดนะครับเรามีโค้ชทีมชาติซึ่ง เป็นอดีตนักวิ่งโอลิมปิก ของของไทยนะครับแล้วก็ที่มาถึงวันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของชาวตรังชาววิเขตตรังแล้วก็พี่น้องชาวตรังทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมจนมาถึงวันนี้ได้นะครับขอบคุณชาวตรังแล้วก็ นักกีฬาเราที่มีความมุมานะพยายามอดทนนะครับจนมาถึงวันนี้ได้ครับผม
กีฬาคนนี้นะครับคือสุกานดาเพชรรักษาเนี่ย กีฬาแห่งจังหวัดได้จัดขึ้น หลังจากนั้นก็ได้ดูว่าเอ๊ะเด็กนักกีฬาคนนี้เนี่ยมีมีแววที่น่าจะดีเด่นในอนาคตนะครับ จึงได้ฝากให้ในส่วนของ โค้ชนะครับโค้ชกรีฑาเริ่มต้นอยู่ที่ คุณพัชรินทร์จันแดงนะครับ ได้กรุณา ได้ดูแลต่อหลังจากที่อาจารย์วรวุฒินะครับ ได้ดูแลในช่วงหนึ่งที่เป็นอยู่ในโรงเรียนวิเชียรมาตุนะครับ แล้วก็ส่งเข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติมาโดยตลอดนะครับ เป็นนักกีฬาที่ได้รับรางวัลดีเด่นด้วยในส่วนของเยาวชนได้เหรียญทองสองเหรียญทองด้วยกันนะครับร้อยเมตรสองร้อยเมตร หลังจากนั้นนะครับเขาก็เดินทางไปสู่ในเรื่องของการเรียนในมหาลัยนะครับ ซึ่งส่งไม้ต่อไปยังอาจารย์ในมหาลัยนะครับ ก็คือคุณพัชรินทร์จันแดงเนี่ยได้ดูแล และก็ส่งในแมตช์สำคัญมากๆนะครับได้เช่นในส่วนของการแข่งขันกีฬาซีเกม และก็สุดท้ายเนี่ยมาประสบความสำเร็จในเรื่องกีฬาของเอเชียนเกมก็ถือว่านี่คือเพชรเพชรอาร์มเพชรหนึ่งของสมาคมกีฬาจังหวัดที่สังกัดอยู่ในขณะนี้นะครับ ส่งเขาเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่สำเร็จก็อยากจะเห็นเขาเนี่ยไปแข่งขันในระดับโอลิมปิกต่อไปนะครับ ต้องขอบคุณในส่วนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนน้องๆมาโดยตลอดครับ